สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ PCB IoT เล็กๆนะครับ สั้นๆนะครับวิดีโอนี้ก็ ตัวนี้เป็น PCB ที่ผมสั่งทำมานานแล้วแหละนะครับ ก็ดาวน์โหลด Gerber ไฟล์มาจากเว็บนี้นะครับ แล้วก็สั่ง ทำที่ เจ แอล ซี พี ซี บี นะครับ ประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ ของก็มาถึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ด IoT สี่ Channel นะครับ ก็คือจะมีรีเลย์อยู่ สี่ ตัว นะครับ บอร์ดประมวลผลหลักก็เป็นตัว NodeMCU วี สาม นะครับ ขนาดของบอร์ดก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ เล็กๆกระทัดรัดนะครับ คราวนี้ผมจะแนะนำวิธีการลง อุปกรณ์ บนบอร์ด PCB นะครับ วิธีการลงที่ อยากจะแนะนำนะครับ เราควร ลงอุปกรณ์ที่ตัวต่ำๆก่อนนะครับ อย่างเช่นไดโอด resistor อย่างนี้นะครับ ที่มันติดกับตัวแผ่นปริ้นนะครับ ให้เราลงอุปกรณ์พวกนั้นก่อน นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า เวลาที่เราใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้วเราจะบัดกรีนะครับ เราต้องหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ พอเราหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะ ติดอยู่กับพื้นนะครับ ก็จะแนบกับแผ่น PCB พอดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา บัดกรีอุปกรณ์ตัวที่สูงๆก่อนนะครับ เวลาที่เราจะใส่อุปกรณ์ตัวต่ำๆเนี่ย อย่างเช่นพวกไดโอดต่างๆนะครับ เราจะบัดกรีตรงนี้ยากนะครับ เพราะว่าตัวอุปกรณ์มันจะหล่นนะครับ พวก R พวก ไดโอดนะครับ มันจะหล่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ทำ PCB หรือว่ากำลังเริ่มทำนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ตัวนี้ที่ผมใส่ตัวสูงๆก่อนนะครับ เพราะว่า รออุปกรณ์นะครับกำลังสั่งพวกอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เล็กๆพวกนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าประกอบบอร์ดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ดูนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเค วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ